สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับสำหรับราคาผมไม่ทราบนะครับ เพราะนี่เป็นยุทธภัณฑ์ ผมยืมมารีวิวนะครับ รีวิวให้ดูว่ามันทำงานยังไงมันคืออะไรนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ขาย ผมไม่ใช่ร้าน ผมไม่ได้ซื้อ ไม่ได้มี ไม่ได้สะสม นี่คือของที่ใช้งานจริงๆ เพียงแต่มาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ นี่คืออุปกรณ์ช่วยมองกลางคืน ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษคือ Night Vision Optic Device นะครับ บางคนเรียกสั้นๆว่า NODs N O D S คือ Night Optic Device เติม S ก็คือ Devices นะครับ หรือว่าจะเป็น Night Vision Goggles กล้องมองกลางคืนแบบกรอกตา ใช้แบต alkaline นะครับจำนวน สอง ก้อนด้วยกัน คือเซตละสองเซตละก้อนนะครับ เป็นจำนวน สอง เซตนี้เป็น alkaline Energizer หรือว่าจะเป็นลิเธียมนะครับ A A A นะครับ สอง เอ เนาะลิเธียมนะครับ จ่ายไฟดีกว่า alkaline ทั่วไป ในกล่องจะมาเป็นกล่องปฏิบัติการนะครับ เป็นกล่องกระแทกกันน้ำกันฝุ่น แล้วก็จะมีตัวกระเป๋านะครับ แบบนี้มาสำหรับเก็บตัวอุปกรณ์เวลาเคลื่อนย้ายนะครับ นี่เป็นของเจ้าหน้าที่นะครับ ยืมมารีวิว สารดูดความชื้นขนาดใหญ่เลย แล้วก็จะเป็นพวกซองเก็บอุปกรณ์เก็บผ้าเช็ดอะไรพวกนี้ครับ อยู่ในตรงนี้นะครับ ถัดมาอีกจะเป็นเมาส์นะครับ เมาส์สำหรับติดกับหมวกที่ไม่มีอะแดปเตอร์ แล้วก็เป็นอุปกรณ์สำหรับขันนะครับทำความสะอาดเป็นเลนส์ pen เป็นอะไรแบบนี้นะครับ เป็นตัวปรับเลนส์ใกล้สายตานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวกรอง บอกว่าเป็น sacrificial lens for objective นะคือเหมือนกับใส่กรองไว้ข้างในนะครับ คู่มือการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะพร้อมกับ ดี วี ดี อะไรก็ไม่รู้นะครับ เยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดูทีละชิ้นแล้วกันนะ เพราะกล่องมันใหญ่มากนะครับ มาดูกันเลยครับผมโอเคนะครับ ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือยุทธภัณฑ์นะครับ พลเรือนทั่วไปมีไม่ได้นะครับ แล้วนี้ไม่ใช่ของผม ผมยืมมารีวิว คนที่ใช้งานเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ หน่วยปฏิบัติการนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้คือจะมีจะใช้นะครับ ก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศโดยบริษัท หรือว่าโดยหนังสืออนุญาตจากกระทรวงกลาโหมนะครับ หรือว่าจะเป็นกรมการปกครองอะไรต่างๆ นี่เป็นอุปกรณ์ที่มีในกล่องนะครับ บางส่วนส่วนตรงนี้นะครับที่เห็นจะเป็นเมาส์โลหะ ซึ่งทำด้วยอลูมิเนียม เป็นเมาส์ที่ใช้ยึดกับข้างหมวกนะครับ แล้วก็สำหรับหมวกประเภทรุ่นเก่าที่ไม่มี shroud หรือว่าไม่มีเมาส์ยึดนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนที่สามารถจะปรับขยายตัวเมาส์นะครับ ล็อกตัวเมาส์ได้ ตามนี้เลย แล้วก็นี่จะเป็นตัว Quick Release เป็นตัวนิรภัย แล้วก็จะเป็นตัวล็อกกับ Night Vision ซึ่งถ้าเราใช้งานเราก็สามารถที่จะสไลด์เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันพร้อมใช้งานนะครับ ข้างตานะครับ ก็สามารถจะใส่สอดเข้าไป เพื่อให้นี่เขาเรียกว่า J Mount หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า คือมันเป็นชื่อเล่นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยยึดกับข้างหมวกนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็อยู่กับตาเรา เราก็สามารถจะมองเข้าไปในช่องเนี้ย เพื่อใช้งานนะครับ รวมถึงอาจจะติดกับอุปกรณ์ช่วยเล็งอย่างอื่น ก็เป็นกล้องตรวจการในเวลากลางคืนหรือตรวจการในที่แสงน้อย วิธีปลดล็อกก็มีปุ่มกดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถจะกดแล้วก็เลื่อนตัวอุปกรณ์ออกจาก ตัวเมาส์ที่ ที่มีแบบนี้ได้นะครับ มันจะเป็นเดือยล็อกแบบนี้นะ ขวางบริเวณด้านใน ซึ่งเมาส์ก็เป็นอลูมิเนียม anodize มานะครับ น่าจะเป็นซีรีส์เจ็ดพันมั้ง เราปรับใกล้ไกลได้ด้วยการขันสกรู อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ในเซตนี้จะมีกล้องมาให้ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ก็คือเป็นกล้อง monocular สองตัวนะหนึ่งแล้วก็สอง ใช้งานร่วมกันเป็น binocular ได้นะครับ ไม่ใช่แบบสอง สองตาตั้งแต่ต้นเนาะ นี่เป็นสายห้อยคอนะครับสำหรับพล พลเฝ้าระวังก็คือห้อยคอไว้แล้วเอาตัวตะขอไปเกี่ยวล็อกกับตัวนี้นะเพื่อห้อยคอแล้วใช้สองตาเดียวนะเหมือนกล้องส่องทางไกลกล้องสังเกตการอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Shroud Mount นะครับเป็นเมาส์ที่สามารถจะเชื่อมโยงกล้องสองตัวนี้เข้าด้วยกันกับ ตัว bridge นี้ครับตัวเมาส์นี้แล้วก็เอาไปติดกับหมวกนิรภัยอีกทีหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแยกอีกทีว่าเจ้าอุปกรณ์ สองชิ้นนี้สามชิ้นนี้นะครับมันทำงานยังไงแล้วก็มัน มีการควบคุมยังไงบ้างนะครับเรามาดูกันที่ตัวเมาส์นี้ก่อนแล้วกัน ตัวเมาส์ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับโดยจะมีอะไรมากมายเลยซึ่งบางคนก็จะไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับผม ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ release นะครับเป็นตัวสวิตช์ปลดตัวกล้องออกจาก ตัวเมาส์ที่มีนะครับแล้วเป็นรางล็อกแบบนี้นะครับซึ่งเหมือนกับตะกี้เลยที่สไลด์เข้าไปตัวตรงนี้สามารถจะปรับ บานออกหรือว่าแคบลงก็ได้นะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น Quick Release เหมือนกันซึ่งทำงานด้วยการกดตรงนี้นะครับบีบสองข้างนี้แล้วก็เลื่อน ใกล้ไกลใกล้ตาไกลตาได้นี่สมมติอยู่ไกลตาก็แบบนี้ใกล้ตาก็เลื่อนเข้ามาแบบนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มอีกซึ่งสามารถจะยึดติดกับส่วนของหน้าหมวกได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดเพื่อ ยกขึ้นนะครับเลิกใช้งาน มันก็จะล็อกอยู่แบบนี้เลยนะครับเวลาจะใช้งานก็กดในนี้แล้วพับลงมา กล้องก็จะกลับเข้ามาพร้อมใช้งานแล้วก็สามารถจะปรับใกล้ไกลได้ที่ผมกดให้ดูตะเกียนะครับตรงนี้ นะครับเลื่อนไปเลื่อนมาใกล้ไกลได้ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับล็อกกับหมวกแล้วก็เป็นตัว stabilize ตรงนี้นะครับหน้าตาจะดูแปลกๆแล้วเมาส์เนี้ย มากับกล้องรุ่นนี้เลยนะครับก็จะเป็นเมาส์ วาย คิว ไอ วาย โอ นี่เป็น serial มั้งนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยแล้วตรงนี้จะมีตัวปรับความหนืดด้วยปรับปรับสูงต่ำแบบละเอียดนะครับ แบบนี้ ส่วนด้านนี้นะครับข้างในตรงนี้จะเป็นตัว release นะครับให้ถอดเข้าถอดออกขึ้นสูงลงต่ำได้ตามที่ต้องการได้ที่ก็ล็อกไว้นะครับมันปรับได้เยอะมากเลยนะความฝืดความแบบละเอียดอะไรเนี่ยขยับกระดกขึ้นลง ได้เยอะมากเลย คราวนี้มาดูกันที่ตัวกล้องกันเลยนะครับผม ตัวกล้องสองตัวนี้เหมือนกันนะครับผมจะลองชั่งน้ำหนักเฉพาะตัวกล้องอย่างเดียวแล้วกันเนาะเพราะเมาส์อะไรพวกนี้มัน ไม่ได้มีความสำคัญมากนะครับทั้งหมดก็ สองถึงสาม โลมีแน่ๆนะตัวกล้องนะฮะ ตัวหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมนะครับโดยประมาณโดยประมาณสองร้อยกว่ากรัมนี่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมคือโดยนัยยะสำคัญแล้วมันเป็นกล้อง Monocular Night Vision คือกล้องมองภาพข้างเดียวตาเดียวนะครับซึ่งมุมรับภาพอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศาแต่ละตัวนะครับสองตัวรวมกันก็ประมาณแปดสิบองศานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการมองข้างเดียวซึ่ง MINIMUS MONO SUB นะครับเป็น ไอ อาร์ เป็น On แล้วเป็น Off ตรงนี้เหมือนกันเลยสองตัวนี้นะครับเพียงแต่เขาให้มาเป็นคู่ ส่วน Objective Lens นะครับก็คือเป็นเลนส์ด้านหน้ากับเป็น Eyepiece Lens Eyepiece Lens คือเลนส์สำหรับสองตาเนี่ยตรงนี้จะมียางสำหรับ ประกบกับตาแล้วบังแสงนะครับเราสามารถจะปรับไปซ้ายไปขวาได้แล้วก็ดึงออกได้เลย ถอดสวิตช์ได้แล้วก็จะมีการปรับละเอียดนะครับใส่ฟิลเตอร์ ปรับโฟกัสละเอียดได้ด้วยนะครับดันเข้าไปแค่นี้ body ก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ซี เอ็น ซี ขึ้นมา จะมีตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็จะมียางครอบด้านหน้าของ Objective Lens หรือว่าเลนส์สำหรับส่องวัตถุนะครับจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้ เป็นยางกันฝุ่นกันกระแทกพวกนี้ก็จะเป็นคราบแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ผ้า เช็ดจะมีการเคลือบ polarize มาด้วย ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสวิตช์ control เปิดปิด ช่องตรงนี้จะเป็นช่องปิดแบตเตอรี่นะครับซึ่งเขาจะบอก marking ว่าบวกหันเข้าข้างในลบออกไปด้านนอกแล้วก็ฝาปิดจะมีลวดล่ามนะครับกันหายด้วย หมุนออกมาข้างในเนี่ยจะเป็นเกลียว ที่ใช้กันฝุ่นและกันน้ำนะตัวนี้ตากฝนได้เลยนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นกล้องตรวจการบุคคลแบบสองตานะจริงๆเป็นแบบหนึ่งตาบวกหนึ่งตานะครับก็จะเป็นสองข้างละหนึ่ง ก็จะเป็นแบตเตอรี่ไซส์ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับใส่เข้าไปแบบนี้ มี O-ring กันน้ำกันฝุ่นนะครับก็ปิดแบบนี้เลยขันเข้าไปกันฝาหายนั่นเองนะฝาล่ามไว้นะครับ โอเคตามนี้เลยนะส่วนการเปิดใช้งานนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมี demo ให้ดูว่าเวลามองแล้วเป็นยังไงแต่มันมองได้แค่ตาเดียวเพราะว่า กล้องที่ใช้ถ่ายมันไม่ได้มองเหมือนตาคนแต่เอาเป็นว่าเวลามองสี่สิบองศาคือจะประมาณนั้นถ้าแปดสิบคือสองอันบวกสองอันนะครับการเปิดใช้งานนะครับก็ มี off คือด้านบนนะครับเป็นสวิตช์โลหะแบบนี้เนาะเราผลักสวิตช์ลงมาที่ on ก็จะติดเลยนะครับอ่ะดับไฟให้ดู ผมจะ นี่คือค่อนข้างมืดแล้วนะ เพราะมันกลางวันนะครับ off คือแบบนี้ พอ on คือแบบนี้ ก็จะติดขึ้นมานะครับ แต่มองเห็นแบบไหนไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันเกินระยะโฟกัสนะครับ แล้วก็ ไอ อาร์ ก็จะเป็นอินฟราเรดซึ่งการใช้งานอินฟราเรดคือสามารถที่จะผลักสวิตช์มาที่ ไอ อาร์ ชั่วคราวแล้วปล่อยแล้วเด้งกลับ หรือจะเป็นการดึงดึงขึ้นแล้วหมุนมาที่ ไอ อาร์ ไอ อาร์ จะเป็นตัวช่วยเติมแสงนะครับ ให้กับวัตถุในระยะใกล้ ส่วนการโฟกัสนะครับ ผมเนี่ยจะมีไฟสีแดงขึ้นข้างล่างให้เราเห็นว่าเป็น ไอ อาร์ แล้วการโฟกัสเองก็มันจะมีการโฟกัสที่ใกล้ไกลต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่วิดีโอกันว่าเวลามองแล้วมันจะเห็นเป็นยังไง เป็นสีฟ้าเหมือนกันเลย สองตัวนี้นะครับ ก็ผลักสวิตช์มาที่ on ก็จะขึ้น ขึ้นเหมือนกันนะครับผม ลองดู ผมยังขันฝาไม่แน่นเนาะ โทษที โอเคครับ ผลักมาที่ on ก็จะติดขึ้นมาพร้อมใช้งาน เท่านั้นเลยนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เดี๋ยวมาติดตั้งให้ดูด้วย แต่ว่าไปดูวิดีโอกันก่อนว่าเป็นยังไงครับผมมืดสนิทเลยนะ อันนี้ก็ มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวผมจะลองขยับกล้องออกนะครับ นี่คือแสงจริง เห็นแค่นี้ นี่คือ night นะครับ โฟกัสยังไม่ชัดนะ เพราะยังไม่ได้ปรับ Objective Lens ยังไม่ได้เปิด ไอ อาร์ นะครับ โอเคครับ step ต่อไปเป็นการติดตั้งตัวเมาส์นะครับ เข้ากับ Shroud นะครับ บริเวณหมวก ซึ่งด้านหน้าก็จะมี plate หรือว่าเป็นช่องซ็อกเก็ตรองรับตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์เองก็จะสามารถปรับได้เยอะแยะมากมายเลย จะมีตัวล็อกนะครับ tension ด้านบนซ้ายขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเมาส์จะล็อกอยู่ตลอด ไม่สามารถจะพับลงมาได้ วิธีติดตั้งก็คือมันจะมีตัวไดเดือยล็อกตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเลื่อนซ้ายขวาเนี่ย เราจะมีเดือยล็อกด้านบนกับด้านล่าง เวลาใช้งานก็คือเราต้องเอาตัวเมาส์นะครับ วางลงไปที่ช่องด้านบนตรงนี้แบบนี้นะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้ก่อน แล้วก็ดันลงนะครับ ตัวเมาส์ก็จะถูกล็อกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ดันตัวปุ่มให้เข้าไปด้านข้างนะครับ แล้วก็วางลงแค่นี้เลยนะครับ มันก็จะถูกล็อกอยู่แล้วนะ สังเกตดูว่าเมาส์มันจะติดที่หัวแล้วนะ ถ้าผมจะปลดออกก็แค่ดัน ดันในตรงนี้นะครับ มาด้านนี้แล้วยกออกแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ เอาใหม่ทำให้ดูใหม่เนาะ วางแบบนี้นะครับ แล้วดันปุ่ม มันก็จะล็อกแล้ว จะมีตัวคอยปรับนะครับ ให้แน่นอีก ซึ่งปุ่มนี้ก็จะถูกรีเซ็ตนะครับ แล้วก็สามารถจะดึงออกมาได้สะดวกขึ้นกว่าเดิม ถ้าเราจะใช้งานแบบนี้ก็ดันนะครับ มันก็จะล็อกแน่นแล้ว คราวนี้เวลาเราจะพับ Night Vision ลงมาใช้งานนะครับ อันนี้คือยกขึ้นมันไม่ใช้งาน เวลาจะปรับใช้งานก็สามารถจะกดปุ่มนี้นะครับ แล้วผลักตัวเมาส์ลงมา คราวนี้ตัวเมาส์เนี่ยจะสังเกตดูว่ามันจะอยู่ใกล้ๆแนวสายตาแล้ว เพราะว่านี่ตาเรามองตรงนี้นะครับ ตัวกล้องเวลาติดตั้งมันก็จะอยู่ระดับแถวๆนี้ประมาณนี้นะครับ นึกออกไหมนึกภาพออกเนาะ ก็มันจะมีส่วนที่ปรับละเอียดได้อีกนะครับ อย่างเช่น ปรับเลื่อนขึ้นลงนะครับ เราก็ผลักตัวสวิตช์นี้นะครับ มาทางซ้าย เราสามารถจะเลื่อนขึ้นลงได้ ในกรณีที่บางทีรู้สึกว่ามันต่ำไปกว่าสายตา ต้องการจะปรับขึ้นก็เลื่อนขึ้น เลื่อนลงได้นะครับ แบบนี้ สมมุติแบบนี้นะ เลื่อนขึ้น เลื่อนลง ตามที่เราต้องการได้เลย ขึ้นลง เอาเสร็จปุ๊บเราก็ล็อก ปรับละเอียดได้เลยนะครับ สูงแค่ไหนก็ได้ สมมุติแค่นี้ อ่ะ ไม่สุดก็ได้ก็ล็อก มันก็จะอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการปรับ อ่า ส่วนที่กระดกก้มเงยอีกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม เราสามารถที่จะหมุนกระดกตัวแป้นนี้ขึ้น หรือว่าจะเป็นการหมุนเพื่อลดแป้นนี้ให้เข้ามาชิดตามากขึ้นอีกก็ได้นะครับ สะดวกมาก นอกจากนี้สามารถปรับใกล้ไกลได้อีกนะครับ ซึ่งการปรับใกล้ไกลก็จะเป็นรางแบบนี้นะครับ สามารถจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ด้วยการกดตรงนี้แล้วดันเข้าออกได้นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะได้ระยะใกล้ตา อ่า ผมหงายมันอย่างนี้นะครับ ผมบีบสองปุ่มนี้เข้าไป เลื่อนก็เข้าใกล้ตา หรือว่าเลื่อนออกเพื่อห่างตาได้ แล้วก็ยังสามารถจะปรับทางแคบได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัว Night Vision เข้าไปกับหมวก แล้วเดี๋ยวลองทำให้ดูครับ อืม อืม แค่นี้นะครับ มุมมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเค ลองสังเกตดูนะ สมมุติว่านี่มันติดกับหมวกนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้มันน้อยนะครับ ผมก็สามารถที่จะกดตรงนี้เพื่อพับขึ้นเลิกใช้ มันก็จะอยู่ข้างบนหน้าผากนะครับ เมื่อผมต้องการจะใช้งานผมก็แค่กดพับลงมาแค่นี้นะครับ มันก็จะอยู่ที่ระดับตาเราก็เล็งได้เลย ซึ่งตัวเมาส์นี้สามารถจะอ้าออกตามความกว้างของตาผู้ใช้งานได้นะครับ ปรับปรับแคบก็ได้นี่กล้องยังปิดอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้นะก็สามารถจะปรับได้แบบไหนก็ได้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดทีละข้างก็ได้ หรือว่าจะเปิดพร้อมกันสองข้างก็ได้ แล้วก็สามารถจะปรับใกล้ไกลด้วยการบีบเลื่อนเข้าใกล้ตา ห่างออกจากตานี่สมมุติด้านข้างนะครับ ตาเราอยู่ฝั่งนี้ เรามองไปฝั่งนี้นะครับ มองไปข้างหน้าฝั่งนี้เนาะ บีบใกล้ไกลได้ ยกขึ้นเลิกใช้งานนะ พักหรือว่าพับลงมาเพื่อใช้ แล้วก็จะมีส่วนที่สามารถจะปรับสูงต่ำได้อีกนะครับ ที่หน้าผากว่าจะกล้องต่ำกล้องสูง ปรับได้อีกว่าจะเอากระดกมากกระดกน้อยนะครับ ตามความต้องการ สมมุติว่าอันนี้มันฟิกอยู่ที่หมวกนะครับผม เดี๋ยวลองใส่ที่หมวกให้ดู นี่นะครับ ถ้าใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ล็อกอยู่นะครับ ล็อกที่หมวก ล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราจะเลิกใช้ก็กดปุ่มฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ กดลงไปยกขึ้น แค่นี้นะครับ กล้องก็จะปิดแล้ว ไม่พร้อมใช้งาน โดยอัตโนมัติเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องกดปิดสวิตช์เลย แล้วก็ตัวกล้องเองสามารถจะเลื่อนขึ้นลงได้ด้วยนะครับ แบบอยากให้มันสูงก็เลื่อนขึ้นสูง อยากให้ต่ำก็ต่ำนะครับ แล้วพอเราเลื่อนเสร็จเราต้องการเราก็ดันตัวสวิตช์นี้ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำให้ ตัวหมวกมันก็ล็อกอยู่นะครับ ในลักษณะนี้ เราสามารถจะปรับใกล้ไกลได้ด้วย อ่า นี่นี่คือเลิกใช้ พอจะใช้ก็กดสวิตช์นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ กดด้านนี้ลง เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ กดด้านนี้ลงนะครับ ปุ๊บ มันก็จะพร้อมใช้แล้ว อยู่ในตำแหน่งที่ มองอยู่ใกล้ตาเห็นไหมครับ ตามนี้เลยเนาะ จากนั้นก็ถ้าเราจะจะเลื่อนขึ้นลงก็ ปรับตรงนี้แหละที่ผมบอกนะครับ บางคนอยากได้สูง อยากได้ต่ำ อยากได้ต่ำๆ อยากได้สูงสูง เลื่อนแล้วล็อก แล้วสามารถจะปรับ ความเอียงได้อีกนะครับ ชิดตาหรือว่าจะห่างออกมาอีก ด้วยการหมุนตรงนี้ เสร็จแล้วใกล้ไกลได้อีกนะครับ ด้วยการบีบตรงนี้ บีบ เข้าออกได้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ความต้องการเลย บางคนชอบชิดๆ บางคนก็ชอบห่างๆ ด้วยการแค่นี้ แล้วก็ถ่างแคบได้ด้วยการ อ้าตรงนี้นะครับ อ้าออกหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ปรับบางทีชอบใช้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ใช้ก็พับขึ้น แล้วก็ตัวเมาส์นี้ก็ทำงานด้วยการกด ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แค่นี้เลย ที่สำคัญคือทันทีที่ผู้ใช้งานผู้ปฏิบัติงานนะครับ กดปรับกล้องลงมาแบบนี้ กล้องจะเปิดพร้อมกันทั้งคู่เลยพร้อมกันนะครับ โดยที่สวิตช์ standby ของแต่ละอันนะครับ อยู่ที่ off ทั้งคู่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดที่ on นะ คือปิดอยู่ทั้งคู่นะครับ มันจะติดทั้งคู่เลย เดี๋ยวผมจะลอง ปิดอันนี้ลงมานะครับ พี่ๆจะสังเกตดู เดี๋ยวผมต้องถอดออกจากเมาส์หัวก่อนดีกว่านะ เพราะมันเกะกะ มันใหญ่มากนะครับ สักครู่หนึ่งเนาะ ถอดก่อนนะครับ เออ มันเกะกะมาก หมวกมันใหญ่ มันหนักนะครับ โอเค ลองสังเกตดูนี้ผมดับไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดู โอเคนะครับ ผมจำเป็นต้องดับ ไฟในห้องนะครับ ให้มันมืดที่สุด เพราะว่ากล้องเนี่ยมันสู้แสงเยอะไม่ได้ แล้วก็ จะจำลองให้เห็นนะครับว่าเวลากล้องพับลงมา มันจะติด อันดับแรกคือสวิตช์ปิดเปิดทั้งสองตัวอยู่ที่ตำแหน่ง off ทั้งคู่นะครับ และตัวเมาส์เนี่ยหงายขึ้นแบบนี้ นี่คือในตำแหน่งที่หน้าผากอยู่อย่างนี้กับหมวกนะครับ หงายขึ้น เวลาจะพับลงมานะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อพับกดลงไปให้สุดนะ แล้วมันจะพับลงมาแบบนี้นะครับ ทันทีที่กล้องถูกพับลงมานะครับ กล้องจะใช้งานทันทีนะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง off ทั้งคู่เลยนะครับ ติดทั้งคู่เลย เวลาผมผลักขึ้นเห็นไหม มันจะดับนะครับ แต่ถ้ากดแล้วพับลงมาทั้งคู่ จะติด จะ มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะทำงานพร้อมกันทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ พอดีผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเค นะครับ ขึ้น ไม่ติดเนาะ เดี๋ยวนะ ติดข้างเดียวบ้างไม่ติดบ้างอ่ะโอเค นี่นะครับ ติดพร้อมกันทั้งคู่แล้ว อยู่ที่ตำแหน่งนะครับ ถ้าผมกดปุ่มนี้เราเลิกใช้ มันก็จะดับ แต่ถ้ากดปุ่มนี้เอาลงมา ก็จะติดพร้อมกันทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมจะให้ไว้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่คือกดปุ่มนี้ยกขึ้นเลิกใช้ แต่ต้องสวิตช์ต้องอยู่ที่ตำแหน่ง off ทั้งคู่นะครับ มันจะเป็น auto automatic on นะครับ แล้วกดพับลงมาปุ๊บ มันจะติดพร้อมกันคู่หนึ่งเลย เนี่ยนะครับ เมาส์ต้องแบบค้ำกับหน้าผากหน่อย ติดพร้อมกันคู่ ยกขึ้น ดับ ลงมาติดคู่เนี่ยนะครับ อ่า ติดคู่ประมาณนี้นะครับผม ภาพเป็นยังไงพี่ๆคงเห็นไปแล้วเนาะในวิดีโอนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละ เป็น อ่า อะไรนะ อุปกรณ์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ Night vision แบบ monocular หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ เป็น สอง อยู่ที่ตำแหน่ง off ทั้งคู่นะครับผม ลองดูแล้วกันนะครับ ก็เป็น แอล เอ็น วี เอส แอล นะครับ ผลิตในอะไรจากไหนไม่รู้แต่นี้เป็น Tactical Equipment นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.